โอเคครับผมเดี๋ยวมาต่อเรื่องเครื่องถ่วงล้อนะครับ วิธีการเซตค่าวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นล้อเรียบร้อยแล้วครับ อะแดปเตอร์เรามีให้เลือกใช้ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับล้อนะครับ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการเซตค่านะครับทีนี้มาดูค่า A ก่อน นี่ครับค่า A ค่า A คือตรงไหน ค่า A คือตัวนี้ครับ ดึงมันออกมาอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บดูเลขอะไร เลข5โอเคครับ ตัวนี้ก็คือขึ้นลงให้มันอยู่ที่5เวลากดค่าตรงนี้จะเปลี่ยนไป แล้วก็กดให้มันเหลือ5ครับ เหลือ5แล้วโอเคเสร็จแล้วครับ ต่อไปหน้า B หน้า B ก็คือ ความกว้างของหน้ายางครับ อันนี้ความกว้างหน้ายางเท่าไหร่พี่ จำได้ไหม
จำไม่ได้ที่
จำไม่ได้เอาตัวคีบมาครับ เอาก้ามปูมาโอเคครับคีบหน้ายางเลยครับนะคีบล้อนี่ ไม่ชนกัน
นี่ใช่ไหมหน้ายาง
ครับผม ครับคีบเลย นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เลข9ครับ
เดี๋ยว เพราะว่า8 ครึ่งนะ
อ๋อ
8 ครึ่งครับโอเคครับเอาลงเลย โอเคครับ ก็มาเซตหน้านี้นะครับ ให้เป็น8 ครึ่งนะครับ โอเคเป็น8 ครึ่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปขนาดล้อ ก็คือหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้ครับ ก็จริงๆก็ไม่ยากครับ ไม่ต้องไปคีบอะไร ดูที่ ขอบยางนะครับ นี่นะครับ
R17 อะไร
R17 ก็คือค่าตัวหลังสุดตัวนี้นะครับ หน้าดีต้องเป็น17นะครับ โอเคครับผม ทีนี้ก็ปุ่ม start ได้เลยครับ นะครับ นี่ก็รอครับ ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมัน เดี๋ยวเรามาดูค่าหน้าจอกัน โอเคครับ ขึ้นมา10 10ก็คือว่าตัดตะกั่วเบอร์10นะครับทีนี้มาดูนี้ก่อน ตรงเนี้ย ลูกค้าชอบถามมันคืออะไรนะครับ ตัวที่ปรับค่าตัวนี้คือใช้คำว่า alu นะครับ center center คืออะไร center คือแปะตรงกลางล้อนะครับ ตรงกลางล้อคือ ตรงกลางนี้เวลาแปะแต่ด้านบนนะ อันนี้คือผมชี้ให้ดูว่าคือตรงไหน แต่คือเวลาแปะแปะด้านบนตรงกลางนี้นะ ครับผม
คือแปะลูกศร
ครับ แล้วก็อีกอันนึงคือแปะด้านริมนี้ ก็คือ ขอบตรงนี้นะครับ ด้านบนบนสุดของล้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแปะซ้ายขวาล่ะ แปะซ้ายขวาคือล้อเนี้ยมันไม่มี off นะครับ ล้อมันไม่มี off นะครับ เราก็มากดคำว่า alu หนึ่งครั้ง ให้มันมาตำแหน่งแปะซ้ายขวาแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วปั่นใหม่
แปะซ้ายขวาไม่มีออฟคือเลาะตะกั่วที่
ใช่ที่เราแปะคือซ้ายขวาในนอกสุดเลยครับผม
จะแปะ ในนอก ที่เป็นตะกั่วตอกเข้าไปนะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตะกั่วแผ่น
แผ่น
ครับตะกั่วแผ่นนี่แหละ โอเค10 10ครับ นี้เราก็มาหมุนล้อเนี่ยนะครับ หมุนให้ไฟมันขึ้นเต็มดวง ฝั่งนี้เต็มดวงใช่ไหมครับเราก็แปะด้านในนะครับคือเนี่ยมีลูกศรอยู่ ก็คือให้มันตรงกันนะครับลักษณะนี้ก็คือแปะให้มันตรงด้านในสุดขอบเต็มดวงครับพี่ตัดตะกั่วเลยครับเบอร์10ที่ตะกั่วจะมีเลขบอกอยู่นะเห็นไหม เบอร์10ก็คือแผ่นเดียวครับ โอเคครับผมพี่แปะด้านในสุดนะผมหลบให้ ไม่ต้องเช็ดแล้วก็ได้พี่น่าจะแห้งแล้วล่ะ
ไฟยังไม่เสมอ
พี่อย่าลืมดูไฟไฟห้ามขยับหมุนให้ไฟเต็มแล้วเข่าชันไว้เอาเข่าชันไว้เพื่อที่มันจะไม่หมุนโอเคเวลาเราก้ม อย่าให้มันหมุนเล็งให้ดีแปะให้สวย
ไฟดับ
ใครเตะปลั๊กครับ
ไม่โดนปลั๊ก
โอเคไม่เป็นไรครับแปะอย่าเพิ่งปั่นใหม่ดีกว่าพี่ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะปั่นใหม่แล้วตำแหน่งมันหาย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องเซตค่าใหม่ด้วย รอก่อนพี่ เดี๋ยวผมเซตใหม่ก่อนเดี๋ยวปั่นใหม่ ตอนถ้าเกิดเครื่องดับนะครับหรือว่าเราปิดเครื่องไปแล้วต้องเซตใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งไป5เหมือนเดิมตะเกียว 8.5
อ่า
8.5 17 โอเคปั่นใหม่ อันนี้ปล่อยให้ล้อมันหยุดของมันเองนะมันเบรกของมันเองนะครับเราไม่ต้องไปเบรกมัน ไม่ต้องไปช่วยมัน ถ้าเราไปเบรกเองเครื่องเซ็นเซอร์มันจะรวนนะครับ มากดคำว่ารูหนึ่งครั้งเพื่อที่เราจะแปะซ้ายขวานะครับโอเคหมุนให้ไฟเต็มดวงครับ เอาด้าน10ก่อนถ้าเกิดฝั่งไหนเยอะให้แปะด้านนั้นก่อนหมุนเอาด้านนอกก่อน โอเคเอาเข่าชันไว้ครับครับแปะด้านนอกครับบนสุด
ด้านนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้ตรง แปะสวยๆ ครับโอเคครับ หยุดหมุนต่อไปครับหมุนให้ไฟด้านในเต็มดวง หมุนไปอีกครับไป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 เลยครับโอเคครับทีนี้ก็แปะด้านในในสุดนะครับ5ก็คือตัดที่5ครับ แผ่นน้อยๆครับ โอเคครับผม ครับ โอเคครับปกติเนี่ยช่างทั่วไปอ่ะ แปะเสร็จเขามักจะเอาล้อลงเลยนะครับแต่เรางานละเอียดนิดนึงเราปั่นซ้ำครับ เพื่อให้มั่นใจว่าล้อที่เราทำให้ลูกค้ามันจะได้ center จริงๆนะครับได้ balance จริงๆ ก็เป็นผลดีกับเราด้วยครับปากต่อปากนะเราถ่วงจบเราถ่วงดีลูกค้าก็มานะครับ โอเคครับขึ้นค่าศูนย์ทั้ง2ตัวคือใช้งานได้นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นค่าศูนย์ทั้ง2ตัวล่ะฝั่งนี้ขึ้น5ฝั่งนี้ขึ้น10เหมือนเดิมครับทำแบบเดิมเมื่อกี้อีกครั้งจนกว่าปั่นแล้วจะเป็นเลข0เพราะเวลาเขาถ่วงครั้งนึงเนี่ยเขาจะจับได้แค่2ด้านบางทีล้อเนี่ยมันเสียสมดุลมากกว่า2ด้านเพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องปั่นหลายครั้งจนกว่าจะเป็นเลข0โอเคครับก็แค่นี้ครับใครที่ยังไม่เป็นก็ดูคลิปนี้นะครับรับรองเป็นเก่งแน่นอนครับขอบคุณครับ